มีทั้งคสช.มหาดไทยและคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยท่านนายกจะมั่นใจได้ใช่ไหมคะว่าการทำประชามติจะไม่ถูกล้มได้ ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
คุณไปถามไอ้คนล้มโน้นเดี๋ยวมาถามผมผมไม่ต้องการให้มันล้มอยู่แล้ว
คือ
ใครจะล้มใครจะล้มอ่ะผมล้มอ่ะ
ก็นี่ไงหมายถึงว่ามีการดูแลมากขนาดนี้เนี่ยท่านนายกมั่นใจได้ไหมว่ามันจะไม่ล้มได้
ผ มไม่มั่นใจ คนเหล่านั้น คนที่จะล้มอ่ะ ก็อย่าลองของแค่นั้นเอง กฎหมายมีอยู่ผมก็บังคับใช้กฎหมายก็เท่านั้นเองทำไมจะต้องกังวลไม่กังวล แล้วถามว่ากลัวไหมล่ะเขากลัวกันไหมเนี่ย ก็เห็นมีคนเดือดร้อนอยู่ไม่กี่คนก็ไปเชื่อไปตามบิดเบือนเขาอยู่ได้ ผมกดดันคุณหรือเปล่า ผมสั่งคุณไหมคุณต้องไปผ่านหรือไม่ผ่านให้ผมอ่ะ คุณก็ไปเขียนวิเคราะห์ถ้าไม่ผ่านแล้วนี่อยากอยู่ต่อ โธ่เขียนก็อยู่นั่นแหละ โน่นมองประเทศชาติโน่นจะทำไงกันต่อไปโน่น ผมก็พร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว โรดแมพของผมก็มีของผมอยู่แล้วใครมาล้มโรดแมพของผมนะใครล่ะใครล้ม เพราะฉะนั้นผม ไม่รู้ตอบไงวะ ต่อไปฮะ
ครับพงษ์พิพัฒน์บัญชานนท์จากเว็บไทยพับลิก้าครับ
ไอ้นี่สองรอบแล้วนี่หว่า ต่อไป
<laughs> ครับ คือตอนนี้เหลือแค่ 30 วันก่อนจะลงประชามติใช่ไหมฮะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีโพลออกมาบอกว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยเลย ยังไม่รู้วันประชามติที่แน่นอนเนี่ยรัฐบาลจะ ช่วยเหลือยังไงได้บ้างฮะ ให้คนรู้
เขาก็พูดมาตลอดผมพูดมาทุกวันป่ะ
ครับ
ว่าหน้าที่ของประชาชนคือการทำประชามติ
ครับ
แล้วผมถามประชาชนเนี่ยเขาออกมาเท่าไหร่ล่ะ 70% 90% นี่เขาสนใจแต่ปากท้องเขา เขาหาเงินอยู่ เศรษฐกิจมันก็แย่อยู่อะไรก็อยู่เขาก็พยายามหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไอ้นี่ก็จะประชามติประชาธิปไตย คือมันจะเอาทุกอย่างได้ไงก็แล้วแต่เขาสิความผิดของผมอ่ะที่เขาไม่สนใจอ่ะ แล้วทำไงอ่ะเขาไม่สนใจอ่ะ พูดก็พูด ครูกอครูขอครูคอมีเปล่ามีแต่ก็ไม่เข้าใจอีกแล้วผมทำไง คุณนี่หน้าที่คุณสร้างเข้าใจกับเขา ไม่ใช่อะไรก็โยนผมมาทุกเรื่อง เสนอให้มันขัดแย้งกันอยู่นั่นแหละ
อันนี้เป็นเพราะว่าฝ่ายรณรงค์ไม่ว่าจะรับหรือไม่รับเองไม่สามารถออกมารณรงค์ได้อย่างเต็มที่หรือเปล่าครับ
ก็กฎหมายเขาว่าไงนะพรบ
บรรยากาศมันเลย
มันจะรณรงค์อะไรกันนักหนาเขาก็อธิบายไปแล้วว่ามันดีตรงไม่ดีหรือไม่ดีถ้าเห็นว่าที่เขาพูดมามันไม่น่าเชื่อก็ไม่ต้องไปรับ
ครับ
เขาพูดจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมว่านะ
ครับ
มันมีอยู่อันเดียวละไอ้นักการเมืองทุจริตเข้ามาไม่ได้เรื่องเดียวเท่านั้นเอง นั่นแหละคือประเด็น ไปดูสิ
ครับ
คุณอยากให้คนทำความผิดที่มันศาลตัดสินแล้วเข้ามาอีกก็ตามใจ คุณก็ไปว่าเอารัฐธรรมนูญหน้าถ้าจะต้องทำใหม่แล้วก็เรื่องคุณ
คือที่ผ่านมาเท่าที่ดูจากข่าว คือการรณรงค์ของบางกลุ่มเนี่ยไม่ผิดกฎหมายประชามติ แต่ว่ามันไปผิดไอ้ประกาศคำสั่งคสช.แทนเนี่ยจะผ่อนคลายไหมฮะเพื่อให้การรณรงค์มันสามารถทำได้มากขึ้น
ก็มาดูที่วัตถุประสงค์การลงคืออะไรล่ะล้มกับไม่ล้มใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันผิดไหมล่ะ มันผิดพรบประชามติหรือเปล่า
เห็นกกต.บอกว่าไม่ผิดฮะสามารถทำได้
ไม่ผิดก็ไปเดี๋ยวกกต.เดี๋ยวก็ไปรับผิดชอบเอาเองทั้งนั้นแล้ว ถ้ามันวุ่นวายก็เดี๋ยวกกต.รับมาแล้วกันผมจะคอยดูอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็เป็นเรื่องของกกต.ไงแล้ว ไปผิดเขาบอกไม่ถูกเขาบอกผิดก็ผิดก็เรื่องของคุณ
มี
คุณไม่ผิดพรบประชามติว่าผิดคำสั่งคสช.ก็ทำไมทำมันเงียบๆกันไม่ได้เหรอ ทำไมมันกลัวอะไรนักหนาคุณกลัวไหม คุณกลัวไหม
ครับกลัวเลย
กลัวไหมกลัวผมไหมเนี่ย
ไม่กลัว
ไม่กลัวก็ไปที่ไปลงประชามติก็จบแล้ว คุณจะลงอะไรเรื่องของคุณ คุณจะนอกกลัวอะไรผมกดดันกดดันใครกดดันนักการเมือง ใช่ไหมเล่า เขาต้องการอะไรเขาต้องการการเลือกตั้งปีนี้เดี๋ยวนี้ ผมถามว่าแล้วที่เขาทำความเสียหายมาน่ะเขารับผิดชอบหรือยัง ไปถามเขามาให้ผมนี่
ครับขอสุดท้ายท่านนายกมีโอกาสจะผ่อนคลายพวกประกาศคำสั่งคสช.ไหมครับเพื่อให้บรรยากาศมันดีขึ้นเลย
ไม่มี ยังไม่มี เขามีใครเปลี่ยนแปลงให้ผมไหมล่ะ ที่เดิมๆมีเปลี่ยนแปลงตัวเองกันบ้างไหม มีไหมตอบมาสักคนดิ ตอบมา
ครับ
มีหรือไม่มี
เมื่อกี้เห็นท่านนายกบอกว่าบางคนดีขึ้นแต่บางคนก็เหมือนเดิม
มันคนละพรรค
อ๋อครับโอเคครับ
แหมมันต้องเอาต้องให้จนได้เลย
แล้ว
ผมไม่ได้รังเกียจใครเลยนะเพียงแต่ก็เห็นอยู่ว่าใครทำบ้างก็รู้อยู่ใช่ไหมแล้วมันพัวพันไปโน่น ไป53ไป51โน่นนะ ก็ปล่อยก็ทำอยู่ได้เหรอแบบเนี้ย ถ้าคิดว่าอยู่แล้วมีความสุขแบบนั้นก็เอาที่มีข่าวเขียนทุกวัน51 53ระเบิดโคมคามเอาที่ ถ้ากำลังกำหนดชะตากรรมบ้านเมืองเองนี่นะ ทุกคนมีสิทธิ์คนละหนึ่งเสียงทั้งสิ้นผมก็มีสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกันผมก็ต้องไปเลือกของผม ลงมติผมก็ต้องไปลง ผมไม่เคย บิดพลิ้วอะหน้าที่ของคนไทยทุกคน แต่มันเรื่องของผมผมจะเลือกใครเรื่องผมผมจะลงมติรับหรือไม่รับ
ครับหมดแล้วครับ
เขาไม่ให้ไปดูเนี่ย ถ้าให้ไปดูได้ว่าเลือกอะไรฉันให้เธอเข้าไปดูคูหาด้วยถ้าเขาผิดกฎหมายอยากดูไหมว่าจะเลือกอะไร พรรคอะไร อะไรนะ ไม่รู้ไง ไปหาเองนี่ เนี่ยก็ถาม มันถามให้เป็นเรื่องเลยนะโอ้ ไปถามแล้วโฆษกไอ้นี่ไปดูเรื่องความก้าวหน้าไอ้ที่ถามฉันเนี่ยขัดแย้งทั้งนั้นเลย โน่นประเทศเขาเดินอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวไปฟังโฆษกแล้วเย็นนี้ฟังสองคนเนี่ยเขามาพูดโน่นเคยฟังไหม ชอบใช่ไหมแล้วทำไมไม่ทำแบบ ทำไมไม่ทำแบบเขาบ้างอะ ไม่ได้นะเพราะบางไม่ใช่เดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์ หัวหน้าข่าวนี่ไล่เขาไม่จ่าย